วันนี้นะคะก็จะทำทำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้มีอะไรบ้างคะ
เทียมพริก ราก
รากผักชี
ผักชี
อัตราส่วนก็คือกะ
เอาค่ะวันนี้กะเอา
นี่ลงไปเครื่องปั่นเลยปรุงรสด้วยชูรสแบบกะเอา
กะเอา
น้ำตาลสองช้อน แต่ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะใส่เข้าไปแบบ
นี่
กะเอา
กะเอา
น้ำปลานะคะแบบกะเอา
เอา
นี่เวลาล้างทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ เพราะว่าใบมีดอันนี้มันแยกส่วนได้ เดี๋ยวเรามาทำการใส่มะนาวกันนะคะ มะนาวหอมมากเลยนะ โอ้โห น่ากินมาก
หอม
ลงไปน่ากินมาก กับนี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไหล่ปลาแซลมอนนะคะ วันนี้นะมากินข้าวกับแม่ น้ำจิ้มแซ่บๆ
นี่อยากกินอะไรแล้วก็ทำกินแบบนี้ค่ะ สูตรเด็ดก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ดูน้ำจิ้ม เลิศนี่เขาจะเอาแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากวันนี้ อืม
สุดยอด อร่อย
ตามด้วยน้ำตรงนี้
น้ำซีอิ๊วโซดา
ได้ซีอิ๊วโซดา
เอาอุ้ยกินน้ำอันนี้ น้ำชาข้าว
ตักมานี่เลย
นี่ แบบนี้ เวลากินก็คือตักเนื้อออกมาแบบนี้
จิ้มโรยราดก็จะได้มาแบบนี้
ราด สุดยอด กิน อืม ตามด้วยผัก
นี่ค่ะ
อืม อร่อย แบบนี้ โอ้โห คำใหญ่เลยเหรอ
นี่